บัวบงกชและภาวินพาประนตกลับบ้าน ประนตรู้สึกปลอดภัยที่ได้กลับมาอยู่กับแม่อีกครั้ง เขาขอร้องบัวบงกชว่าอย่าให้เขาไปที่นั่นอีกได้ไหม เขาอยากอยู่กับแม่ บัวบงกชร้องไห้กอดประนตไว้ เธอสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้กลับมาอยู่กับเธอ และจะไม่ให้เขาเสียใจอีก แม่ลูกกอดกันอย่างเข้าใจ ไม่นานประนตก็หลับไป บัวบงกชออกมาจากห้องประนต เธอตัดสินใจแล้วว่าจะต้องทำอะไรบางอย่าง จึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ต่อสายถึงผู้หญิงคนหนึ่ง สวัสดีค่ะ คุณบัวบงกช ปลายสายรับพร้อมถามว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า บัวบงกชลังเลอยู่สักครู่ ก่อนจะนัดให้เธอคนนั้นออกมาหาที่ร้านในวันต่อมา คนที่บัวบงกชโทรหาก็คือ กรการ นักการเมืองหญิงที่เป็นคู่แข่งกับลูกชายคนรองของเจ้าสัวอัคระ วสันต์วานิช เมื่อกรการมาถึง บัวบงกชบอกว่า มีข้อมูลสำคัญจะให้ มันน่าจะมีประโยชน์และทำให้กรการชนะการเลือกตั้งได้ กรการถามเหตุผลว่า ทำไมถึงช่วยเธอ บัวบงกชบอกว่า เธอต้องการให้ลูกกลับมาอยู่กับเธอ กรการมอง และพยักหน้าอย่างเข้าใจ กรการเปิดไฟล์ที่บัวบงกชส่งให้ทางไลน์ มีทั้งภาพและวิดีโอของปรเมศ อรนรินทร์ และเจ้าสัวอัคระ เมื่อครั้งที่อรนรินทร์พาปรเมศไปแนะนำให้พ่อของเธอรู้จักอย่างเป็นทางการ ที่ขอให้ปรเมศช่วยพูดกับชาวบ้าน ซึ่งเป็นการดีลผลประโยชน์ร่วมกัน กรการเมื่อฟังจบก็ยิ้ม เธอเชื่อว่าถ้าคลิปนี้หลุดไปในโลกโซเชียล จะต้องมีการขุดไปถึงต้นตอ และโยงไปถึงบ้านวสันต์วานิช ซึ่งมีผลต่อคะแนนเสียงของลูกชายคนรองของเจ้าสัวอัคระ คู่แข่งคนสำคัญของเธออย่างแน่นอน อันที่จริง บัวบงกชได้คลิปมาสักพักแล้ว เธอบังเอิญเจอเมื่อครั้งที่เธอแอบค้นโทรศัพท์ของปรเมศ หลังจากรู้ว่าปรเมศกับอรนรินทร์คบกัน คลิปนี้ถูกลบไปแล้ว บัวบงกชกู้ขึ้นมา คิดว่าอาจจะมีประโยชน์กับเธอเอาไปใช้ในชั้นศาล เธอจึงส่งเข้าโทรศัพท์ตัวเอง และลบไฟล์ที่เพิ่งกู้ขึ้นมา เพื่อไม่ให้ปรเมศรู้ บัวบงกชไม่คิดว่าคลิปนี้จะถูกเอามาใช้จริงๆ แต่เมื่อวันนี้อรนลินทำไม่ดีกับลูกชายของเธอก่อน เธอจึงต้องทำเช่นนี้ ต่อมาไม่นาน คลิปที่ไร้ที่มาถูกโพสต์และแชร์ไปในโลกออนไลน์อย่างมาก ในคลิปมีแต่เสียงสนทนาไม่ระบุชื่อ แต่ชาวเน็ตก็ช่วยกันขุดว่าเป็นใคร แน่นอนใครฟังก็พอจะเดาได้ไม่ยาก ว่าคือปรเมศ อรนรินทร์ และเจ้าสัวอัคระ เมื่อครั้งอรนรินทร์พาว่าที่ลูกเขยมาฝากตัวกับพ่อ ปรเมศถูกเชื่อมโยงและโดนเพ่งเล็งอย่างหนัก ทั้งในที่ทำงาน และบ้านของอรนรินทร์ เขาถูกมองว่าตั้งแต่เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวสันต์วานิชก็นำความเดือดร้อนมาให้ไม่หยุด อรนลินพยายามพูดแก้ต่างให้ปรเมศ เธอบอกว่าเธอถ่ายเอง แต่ก็ลบไปแล้ว ไม่รู้ว่าหลุดออกมาได้อย่างไร เจ้าสัวอัคระพ่อของเธอจึงได้สั่งให้คนตามสืบ ปรเมศยืนยันกับอรนลินว่าเขาลบคลิปไปแล้ว เขาสงสัยว่าบัวบงกชอดีตภรรยาของเขาเป็นคนปล่อยคลิปออกมา ปรเมศไปหาบัวบงกชและต่อว่าเรื่องคลิปหลุด ทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรง จนปรเมศพลั้งมือทำร้ายร่างกายบัวบงกชอย่างแรง โชคดีที่ปรนตเข้ามาเห็นก่อน ปรนตโกรธมากที่เห็นแม่ถูกทำร้าย และคนที่ทำก็คือปรเมศซึ่งก็คือพ่อของเขานั่นเอง ภาพดีๆของพ่อลูกถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิง ต่อมาเจ้าสัวอัครรักษ์สืบจนรู้ว่าคนที่ปล่อยคลิปคือกรการคู่แข่งการเลือกตั้งคนสำคัญของเขา และยังให้สืบต่อจนทราบว่าก่อนหน้านั้นกรการแวะไปหาบัวบงกชมา เจ้าสัวอัครเรียกปรเมศมาพบ และบอกว่าเขาจะปล่อยบัวบงกชไว้ไม่ได้แล้ว จะส่งคนไปจัดการ ปรเมศเห็นว่ายังไงบ้าง ปรเมศไม่มีทางเลือกอื่น ถ้าเขาไม่เห็นด้วย เจ้าสัวจะต้องคิดว่าเขายังอาลัยอาวรณ์และไม่จริงใจกับลูกสาวเขาแน่ ปรเมศก้มหน้าตอบรับ ถ้าเจ้าสัวเห็นสมควร เขาเองก็ไม่ติดอะไร หลายวันผ่านไป ปรเมศโทรหาบัวบงกช เพื่อที่จะแวะไปเก็บของที่บ้าน บัวบงกชโทรให้ภาวินมาอยู่เป็นเพื่อน เพราะกลัวจะเกิดเหตุร้ายอีก ภาวินอยากให้บัวบงกชแจ้งความ แต่เธอคิดว่า เธอไม่ได้เป็นอะไร จึงไม่อยากให้เป็นเรื่องอีก ปรเมศเก็บของจนเสร็จ เขาจึงได้ขับรถออกจากบ้าน และดำเนินการตามแผนที่เจ้าสัวอัคระสั่งการมา เมื่อภาวินกลับ ปรเมศจึงโทรหาบัวบงกช เพื่อให้เธอเอาของออกมาให้ บัวบงกชเห็นว่า สถานที่นัดคือห้างใกล้บ้าน น่าจะปลอดภัย เธอจึงตกลง เส้นทางที่บัวบงกชใช้ประจำเป็นซอยเปี่ยว ปรเมศรู้ดี คนของเจ้าสัวอัคระที่ซุ่มดูอยู่ เห็นบัวบงกชขับรถออกจากบ้าน ก็ขับรถตาม ระหว่างนั้น ปรเมศค้นเจอของที่เพิ่งไปเอามาจากบ้าน เขาเจอสิ่งของต่างๆ เกี่ยวกับบัวบงกชและประนตทำให้นึกถึงความทรงจำดีๆที่เคยมี ปรเมศรู้สึกผิดเป็นอย่างมาก เขากำลังจะฆ่าบัวบงกช ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งดูแลเขาในฐานะภรรยาที่ดีมาตลอด และในฐานะแม่ที่เลี้ยงดูประนตลูกชายของเขาเป็นอย่างดีมาตลอดเช่นกัน แล้วถ้าบัวบงกชจากไป ปรนตจะเป็นอย่างไร นึกได้แล้วเขาจึงรีบยกหูโทรหาบัวบงกชเพื่อที่จะเตือนไม่ให้เธอออกมา เมื่อบัวบงกชรับสาย เขาได้ยินเสียงประนตลูกชายของเขาด้วย บัวบงกชบอกว่า ลูกอยากมาหาเขา ปรเมศเจ็บปวดหัวใจ เขาพยายามบอกให้บัวบงกชรีบหันหัวรถกลับไป ไม่ทันไรก็ได้ยินเสียงโครม รถของบัวบงกชถูกชนอย่างแรง บัวบงกชกรีดร้อง จากนั้นสายก็ตัดไป ปรเมศไม่สามารถติดต่อบัวบงกชได้อีก เขาจึงรีบโทรหาเจ้าสัวอัคระขอยกเลิกแผนการทั้งหมด แต่ก็ไม่เป็นประโยชน์ มีอีกสายโทรเข้ามาถึงเจ้าสัว ถามว่ามีเด็กมาด้วย จะให้จัดการเลยด้วยไหม เจ้าสัวอัคระไม่ทำตอบ เสียงอรนรินทร์ก็แทรกเข้ามา จัดการมันให้หมด ไม่ ปรเมศตะโกนสุดเสียง เขากระวนกระวายรีบขับรถไปยังที่จุดเกิดเหตุ เมื่อไปถึง เขาเห็นเพียงรถบัวบงกชจอดทิ้งไว้ คิดว่าสองแม่ลูกคงถูกคนของเจ้าสัวพาไปจัดการแล้ว ปรเมศก้มหน้าร้องไห้ เขาช่างเป็นผู้ชายที่เลวจริงๆ สักพัก มีเสียงตำรวจมาพร้อมกับบัวบงกช ประนตและภาวิน ปรเมศดีใจที่ได้เห็นบัวบงกชและลูกอีกครั้ง แต่เขาก็ถูกจับ ในข้อหาจ้างวานฆ่า ภาวินเป็นคนช่วยบัวบงกชและประนต เขาสังเกตเห็นความไม่ชอบมาพากล ตอนที่ขับรถออกจากบ้านบัวบงกช จึงขับรถย้อนกลับไป เมื่อรู้ว่าบัวบงกชขับรถไปแล้วจึงขับตามไป และพบว่า เกิดอุบัติเหตุกับบัวบงกชและประนต เขาจึงเข้าไปช่วยบัวบงกชและประนตได้ทันเวลาพอดี ส่วนโจรหนีไปได้ เจ้าสัวอัคระ สั่งทุกคนในบ้านปิดปากเงียบ เขารู้ดีว่าปรเมศไม่มีทางซัดทอดไปถึง ส่วนอรนรินทร์ ถูกสั่งห้ามไม่ให้ไปเยี่ยมและไม่ให้ไปประกันตัวปรเมศเด็ดขาด มีเพียงปวีณา แม่ของเขาที่มาเยี่ยม เธอบอกว่าเธอพยายามไปขอร้องบ้านวสันต์วานิช ให้มาช่วยประกันตัวปรเมศแต่ถูกปฏิเสธ เงินที่เธอรวบรวมมาทั้งหมดก็ไม่พอ แต่เธอพยายามจะช่วยเขาให้ได้ ปรเมศ มองแม่ด้วยความโศกเศร้าเขาเสียใจ แต่พูดอะไรไม่ได้ ปรเมศถูกให้ออกจากราชการชั่วคราว และถูกฝากขังที่เรือนจำระหว่างรอพิจารณาคดี ต่อมา อรนรินทร์มาหาเขา เพื่อขอให้เขาหย่า เป็นคำสั่งของเจ้าสัวอัคระ ปรเมศตอบตกลง อรนรินทร์เจ็บปวด เสียใจมาก ที่ปรเมศไม่พยายามยื้อเธอไว้สักนิด ไม่ลังเลเหมือนตอนที่จะหย่ากับบัวบงกชเลย วันที่ปรเมศขึ้นศาลอาญามาถึง บัวบงกชและภาวินจะมา และปรนตก็จะขอมาด้วยเช่นกันเขาผิดหวังและเสียใจ จึงอยากมาดูหน้าพ่อด้วยตัวเอง ปรเมศ รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา ไม่ซัดทอดถึงใครเลย ผลการตัดสิน มีความผิดฐานจ้างวานฆ่าและถูกจำคุก1 ปีต่อมา บัวบงกชพาประนตไปเยี่ยมปรเมศที่เรือนจำ เธอให้อภัยเขา ยังไงปรเมศก็ยังคงเป็นพ่อของประนต ส่วนกับบัวบงกช ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ครอบครัววสันต์วานิช ถึงเวลาตกต่ำ ต่างคนต่างไป อรนรินทร์หนีไปคลอดลูกที่ต่างประเทศ โดยมีแม่ของเธอตามไปดูแล ส่วนเจ้าสัวอัคระ เมื่อถูกเพ่งเล็งมากขึ้น จากคดีสินบนเก่าๆ เขาจึงตัดสินใจ บินไปอยู่ต่างประเทศเช่นกัน โดยทิ้งกิจการครอบครัวทั้งหมด ให้เก็บเอกรัฐ ลูกชายคนโตเป็นคนดูแล ส่วนบัวบงกชและภาวิน ก็จดทะเบียนสมรสกัน หลังจากผ่านไปได้ 310 วัน ตามที่กฎหมายกำหนด แม้จะเป็นกระดาษแผ่นเดียว แต่ก็เป็นการยืนยันว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น บัวบงกชจะได้สิทธิ์ที่สมควรได้ในฐานะภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งคู่มีชีวิตที่เรียบง่าย มีประนต และภาวิตา เป็นพยานรัก และครองคู่กันอย่างมีความสุข จบบริบูรณ์